ไปน้ำนอนแล้ว
เฮ้ยเก่งให้
เก่งจังเลย
แม่
มึงต้องวางมือก่อน เออหนึ่งสอง
เอ้ย
จะไปแข่งมันยังต่อยิมนาสติกก่อน
เออ
ทีมชาตินะยิมนาสติก
อายอายอายเอออายอาย
เอาสิถือกันได้ลูก
หนึ่งสอง
เสร็จแล้ว
เออป๊าป๊า
โชว์หน่อยโชว์
ป๊าป๊ามาแล้วมาแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออเออโชว์โชว์พ่อโชว์โชว์เอ้ย
ทีมชาติเลยนี่
เออไอ้หลาโชว์ไปไอ้หลาโชว์แม่เออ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 โชว์
พ่อเหยียบ
นักกีฬาทีมชาติ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อเบิ้งพ่อเบิ้งพ่อพ่อเอ้ยโอ้บ่ได้ตัวเออ
เอามือ
ขายหนาเลย
เอา
ฮึดฮึดเอ้ยเอ้ยฮึดมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮึดเอ้ย
แม่จับแม่จับขึ้น
จับแน่บอกพ่อจับ
อาทิตย์อันนี้เหรอปีไก่ยินมา
มึงมึงฮึดฮึดระวังระวังขา
จระเข้ฟาดหางเลย เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
อย่างนั้นดึง เออเก่ง
แข็งแรงหลายแข็งแรงหลาย
เอา
โอ้ยนี่ก็พยายามแท้เออพยายามแต่ว่าได้จักเทีย10 เทียได้เทียหนึง
ยาไปมือนี่
โชว์แล้วค่ะฮึดอึดเอ้ย
เอาอะไรนี่
ป้าเอาปะ
ไป
ไปไปไปส่งพ่อไป
แม่ไปทำงานแล้วมันไกล
ส่งพ่อไปทำงานแล้วลูกไป
อยู่นี่ค่ะ